นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องกันอีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปรับชมคลิปวิดีโอที่เรียกได้ว่าน่ากลัวและก็หลอนมากๆ ซึ่ง หก คลิปวิดีโอที่ผมได้เอามาให้ทุกท่านได้ดูในวันนี้เนี่ยก็คือ ห้า คลิปวิดีโอที่ทำให้คุณนั้นไม่อยากอยู่คนเดียว เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกับ หก คลิปวิดีโอนี้ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากคลิปวิดีโอแรกนะครับ คลิปวิดีโอแรกนี้นะครับ เกิดขึ้นในบริษัท Observit แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งบริษัทนี้ก็ได้ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ในหลายๆจุดของบริษัทนะครับ ซึ่งกล้องวงจรปิดตัวนี้เนี่ยก็สามารถจับภาพสิ่งที่น่ากลัวเหนือธรรมชาติเอาไว้ได้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าลองไปรับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งคลิปแรกนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ได้เห็นสิ่งของเห็นเหรียญลอยไปลอยมาอย่างแปลกๆ แต่คลิปวิดีโอที่สองนี้จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดเลย หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าผี วิญญาณ อะไรประมาณนี้ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับมีชายคนหนึ่งเนี่ยได้ขับรถไปตามทางลูกรังในตอนกลางคืน และก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมากๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมกับผมไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกัน และใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และคลิปวิดีโอที่สามนี้นะครับ เรามาอยู่กับกล้องวงจรปิดอีกแล้ว คลิปวิดีโอที่สามนี้นะครับ ได้จับภาพสิ่งมีชีวิตตัวประหลาดแปลกๆได้นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดจากบ้านหลังหนึ่งนะครับ ได้ถ่ายไปยังหน้าบ้าน และก็ได้เห็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งเนี่ยเดินผ่านกล้องวงจรปิดไป ตัวนี้เขาเรียกว่าด็อบบี้ ก็คืออยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเอง เดี๋ยวลองดูคลิปกันนะครับว่ามันจะมีหน้าตาและรูปร่างเป็นอย่างไร คลิป วิดีโอต่อมา
Innocent enough.
นี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่มี
Two girls in front of a camera recording one of them singing.
เด็กสองคน
It would have been just a normal singing video,
มาร้อง เพลงอัด คลิปวิดีโอตามแบบเด็กๆให้กับกล้อง
but then suddenly,
ซึ่งคลิป วิดีโอนี้
creak went the door,
นะครับก็ได้จับบางสิ่งบางอย่างนะครับ
slowly opening. One of the girls looked back, but didn't see anything.
ที่อยู่ ด้านหลัง ของเด็กทั้งสองคน
Was there someone down there on the ground pulling a prank, or was she overwhelmed that nothing was there?
ซึ่งคลิป วิดีโอนี้ จะเป็น อย่างไร น่ากลัวขนาดไหน ลองไป รับชม
The other girl only noticed when something's innocent enough.
พร้อมๆกันเลยดี กว่านะครับ
Two girls in front of a camera recording one of them singing. It would have been just a normal singing video, but then suddenly, creak went the door, slowly opening. One of the girls looked back, but didn't see anything. Was there someone down there on the ground pulling a prank, or was she overwhelmed that nothing was there? The other girl only noticed when something fell, and again, there was nothing behind. If this was real, yeah, it's pretty spooky. If it wasn't real, well, it's still pretty spooky.
คลิปวิดีโอต่อมานี้นะครับ เกิดขึ้นที่ฟิตเนสแห่งหนึ่ง ซึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขาได้ถ่ายคลิปวิดีโอของตัวเองเนี่ย เวลาตัวเองออกกำลังกายเนี่ยว่าเป็นอย่างไร เขาก็ได้ถ่ายไปตามปกติ จนถึงช่วงหนึ่งของวิดีโอนะครับ เขาได้ตั้งกล้องและก็ออกกำลังกายโชว์ แต่ในกล้องนี้ก็ได้บันทึกบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวเอาไว้ได้ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนั้นกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายในวันนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้มีเด็กสองคนนะครับ ที่กำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่บนโต๊ะ ซึ่งเด็กสองคนนี้ได้เห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวจนถึงขั้นร้องไห้ออกมาเลย ผมก็ไม่รู้และไม่ทราบได้ว่าสิ่งที่เด็กสองคนนี้เห็นคืออะไร ท่านผู้ชมลองไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ วันนี้เป็นแนวการพากย์แบบใหม่นะครับ ก็ถ้าใครชอบไม่ชอบยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปวิดีโอหน้าเนี่ยนั่งเล่าเรื่องจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ